สูตรพิชิตเบาหวานชะลอไตวาย ให้คุณไม่ต้องฉีดอินซูลินไปตลอดชีวิต ให้กินตามสูตรหมอโอ๊คลดง่ายๆ 10 โลเลยนะ โรคเบาหวานชนิดที่ 2 เป็นโรคที่ทำให้คุณตายเร็วนะ แต่ข่าวดีโรคเบาหวานชนิดที่ 2 สามารถรักษาให้หายได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่กลับมาเป็นมันอีก ถ้าคุณพฤติกรรมไม่เปลี่ยน ผมจะให้ดูเคสนักเรียนที่หายจากโรคเบาหวาน รีวิวของนักเรียนหมอท่านหนึ่งก็บอกว่า ตอนนี้อาการกรดไหลย้อนหายแล้วทำตามหมอโอ๊คทานสารสกัดอยู่ประมาณ 10 ตัว เรื่องวิตามินซี NADH วิตามิน D3 กินอาหารเหรียญทองตามที่ผมบอก น้ำตาลลดลง คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าคุมน้ำตาลได้ดีมาก ผลอย่างอื่นดีหมดเลย ตอนนี้เบาหวานคุมได้แล้ว คุณหมอลดยา ดีใจขอบคุณมากๆ เป็นหนึ่งในหลายร้อยเคสที่สามารถเอาชนะโรคเบาหวานได้ ดังนั้นใครเป็นเบาหวาน ใครมีพุงพิมพ์ลงมาเลยว่ามีพุง ถ้าคุณอยากพิชิตเบาหวานถาวร คุณต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคุณเป็นเบาหวานได้ สาเหตุของเบาหวานคือการที่คุณกินอาหารที่เร่งตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินเยอะเกินไปทำให้ร่างกายคุณมีน้ำตาลในเลือดสูงตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆกินสิ่งข้างหลังผมนี้คืออาหารที่พลังงานสูง แต่สารอาหารต่ำเยอะเกินความจำเป็น เป็นระยะเวลานานๆ จนร่างกายคุณเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นเบาหวานนะครับหรือคุณใกล้ที่จะเป็นเบาหวาน ค่าน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ เกิน 5.7 ไหม ถ้าเกินคุณเป็นภาวะก่อนเบาหวาน แล้วคุณเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน ดังนั้นใครเป็นเบาหวาน ใครมีพุงพิมพ์ลงมาเลยว่าเบาหวาน อาหาร 5 หมู่โคตรอันตรายเร่งเบาหวาน คือธัญพืชจอมปลอมข้างหลังผม ถ้าเพื่อนๆไปพลิกฉลากดูนะครับ มีครบ 5 หมู่เลย เราถูกสอนว่ายังไง กินครบ 5 หมู่พออาหารเสริมไม่ต้องกิน มันไม่ work ครับ ใครยังกิน American Breakfast อยู่คุณเตรียมตัวเป็นเบาหวานไปตลอดชีวิต เพราะมันคือแป้งขัดสีดีๆ นั่นเอง มันไม่ใช่ธัญพืชนะ มันคือข้าวโพดไร้กากใยไม่มีทางหายจากเบาหวาน นี่คือสาเหตุต้นๆเลยก็คือคุณโดนอุตสาหกรรมการตลาดอาหารหลอกช็อกโกแลตเวเฟอร์เยลลี่หวานๆเร่งเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานต้องกินธัญพืชของแท้ อย่างเช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็พอได้แต่ไม่ได้ดีที่สุด ดีที่สุดคีนัวเอาไปหุงด้วยหม้อแรงดัน lentil โปรตีนเยอะไปดูสูตรออร์แกนิกของหมอนะครับพิมพ์ว่า lentil ธัญพืชที่คุณต้องกินถ้าคุณอยากหายเบาหวานถาวรต้องกินธัญพืชของแท้ คุณเปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวที่โปรตีนและกากใยสูง ซึ่งจริงๆข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็พอได้แต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าคุณอยากพิชิตเบาหวาน คุณต้องกินแป้งที่ย่อยยากกากใยสูง โปรตีนสูง ซึ่งข้างหลังผมทั้งหมดนี้คุณต้องกินถั่วธัญพืชเปลือกอ่อน คือข้าวคีนัวถั่วเหลืองแท้กินแทนข้าวได้ ถั่วลูกไก่ พวกนี้คือแหล่งแป้งชั้น ดีที่คุณควรจะต้องกินแทนขนมปัง แทนซีเรียลจอมปลอม แทน American Breakfast สูตรหมอ ข้าวถั่วเปลือกอ่อนออร์แกนิก ที่จะทำให้คุณขับถ่ายดี ไขมันในเลือดดี น้ำตาลดี ถ้าคุณกินแทนข้าวขาว มันโคตรอิ่มเพื่อนๆพิมพ์ว่าถั่วลงมา ถ้าคุณอยากพิชิตเบาหวาน คนเป็นเบาหวานห้ามกินแป้ง 3 อย่างนี้ ถ้าคุณอยากหายเร็ว 1 คือผลไม้แห้ง ผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรเลย 2 พวกขนมปังกรอบอัดถุง ผู้ป่วยเบาหวานไตวายไม่ควรเลย 3 คือขนมปังขาวและขนมปังโฮลวีตไม่ควรเลย 4 ซีเรียล 5 ปาท่องโก๋ ใครที่ชอบเอาขนมปังขาวไปทาเนยถั่ว น้ำตาลเพียบ ไขมันเลวเพียบ เสี่ยงหัวใจวาย สุดๆ สูตรหมอ ผมจะกินถั่วหลายชนิดรวมกันเป็นข้าว นี่คือสิ่งที่คนอายุยืนเขากินกัน เห็นว่าถั่วแล้วเช็คใน inbox นะครับ คุณเป็นเบาหวานอยู่อยากจะหายจากเบาหวาน คุณต้องลดการดื่มน้ำตาล ใครเป็นเบาหวานเช็คน้ำดื่มของคุณเดี๋ยวนี้เลย น้ำดื่มที่คุณดื่มอยู่มีรสหวานหรือไม่ ยิ่งคุณดื่มน้ำตาลตลอดเวลา หลอดเลือดคุณยิ่งอักเสบ ความดันสูงครับ ความดันสูงเกิดอะไรขึ้นไตก็ยิ่งพัง นี่คือสาเหตุอันดับต้นๆของโรคไตวาย ไม่ใช่การกินอาหารเสริม ไม่มีผู้ป่วยเบาหวานคนไหนไตวายจากกินวิตามิน มีแต่ผู้ป่วยเบาหวานดื่มน้ำหวานจนความดันสูงจนไตวาย ดังนั้นคุณลดน้ำหวานออกจากชีวิต คุณต้องเพิ่มวิตามิน D3 วิตามิน D3 เป็นวิตามินที่คุมระบบเผาผลาญและตับรวมถึงไตคุณช่วยสร้างวิตามิน D3 ช่วยให้น้ำตาลในเลือดมันเผาผลาญได้ดีขึ้น ช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน วิตามิน D3 ต่ำควรทำยังไง ไปตากแดดแล้วก็กินเพิ่มจากสารสกัด แล้วเบาหวานคุณจะหายเร็วขึ้น ใครอยากได้สูตรวิตามิน D3 พิมพ์ว่า DK ถ้าคุณอยากหายจากเบาหวานแล้วผอมลง 10 กิโลชะลอไตเสื่อม ต้องเลิกการดื่มเครื่องดื่มสุขภาพจอมปลอม นมหวานทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือนมธัญพืชหวาน อย่าโดนการตลาดหลอก ใครที่ยังแบบอยากได้แคลเซียมจังเลย ไปดื่มนมช็อกโกแลต ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มนมเปรี้ยว ซึ่ง combo ต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ไม่ต้องไปเอาโปรตีนจากนม หรือนมธัญพืชที่มีความหวาน คุณอยากได้โปรไบโอติก คุณก็ไปกินอาหารหมักไปกินกิมจิ ไปกินโยเกิร์ตจากธัญพืช หรือคุณก็ไปกินโปรไบโอติกเสริมเลย ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปเอาน้ำตาลมาใส่ร่างกาย ถ้าคุณเป็นเบาหวานอยู่ ไปกินจากอาหารธรรมชาติเอา อันนั้นจะเป็นอาหารในเชื้อดีของคุณ ถ้าใครที่เป็นเบาหวานนะแล้วขับถ่ายไม่ดีท้องผูกอยากบำรุงเรื่องโปรไบโอติกขอดูสูตรของหมอ ลอกกันเอาเองก็ได้ พิมพ์ว่าโปรไบโอติกคุณเป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ยังชอบหวานจะกินน้ำตาลอะไรดีหนึ่งในน้ำตาลที่ผมกินนะครับก็คือหล่อฮังก้วย แต่ต้องเป็นหล่อฮังก้วย 90 บวกบวกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผู้ป่วยเบาหวานอย่าโดนหลอกนะครับไปซื้อหล่อฮังก้วยในห้าง แต่หล่อฮังก้วย 1%น้ำตาลอย่างอื่น 99% แบบนั้นพังกับพังหญ้าหวานได้ไหม จริง ๆ มันได้แต่หล่อฮังก้วยดีกว่าหญ้าหวานมันก็มีบางงานวิจัยในสัตว์ทดลองว่ามันกระตุ้นอินซูลินในมื้อถัดไป แต่หล่อฮังก้วยทุกองค์การอนามัยโลกไม่มีใครมาห้ามเรื่องหล่อฮังก้วย หล่อฮังก้วยเป็นสิ่งที่คนยังติดหวานกินได้ แต่อย่าโดนหลอกเลือกให้ดีๆ หล่อฮังก้วยหมอมีสูตรให้ของผมจะ 90 บวกบวกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป น่าจะประมาณ 95 บวกบวกเปอร์เซ็นต์พิมพ์ว่าหล่อฮังก้วย พิชิตเบาหวานเลิกดื่มนม นมเปรี้ยว นมหวานไม่ใช่อาหารสุขภาพสำหรับคนเป็นเบาหวาน ผู้ป่วยเป็นเบาหวานดื่มอะไรได้ ถ้าอยากหายจากเบาหวานน้ำเปล่า น้ำแร่ ชาเขียว ชาทุกชนิดที่ไม่หวาน คุณอยากจะใส่หล่อฮังก้วยก็ไปใส่ไม่มีปัญหาแต่อย่าเยอะ ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานคือน้ำเปล่าหรือน้ำแร่ ดีกว่านั้นอีกคือชาเขียวมัทฉะชาเขียวมัทฉะประโยชน์เยอะมาก ตั้งแต่ผิวหนังสมอง ลดอักเสบในเลือดต้านมะเร็งในสัตว์ทดลองอาจจะช่วยคุมน้ำตาลในเลือดคุณได้ดีขึ้นเล็กน้อย แต่ชาเขียวไม่เอาแบบที่มันสำเร็จรูปแบบเป็นผง มีครีมเทียมมีความหวานไม่เอาขอเป็นชาเขียวข้นๆขมๆดื่มแล้วไปออกกำลังกาย หรือคุณหาสารสกัดชาเขียว EGCG Extract ใครที่ไม่ชอบรสชาติ หรือใครที่sensitive ต่อกาเฟอีนแล้วใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าชาเขียวนะครับ ใครที่เป็นเบาหวานแล้วอยากหาย สิ่งที่คุณต้องลดละเลี่ยงเลิกก็คือน้ำผลไม้ ไม่ว่าจะอัดกล่องหรือสกัดเย็น หลายคนที่ผมเจอยังติดกินน้ำส้ม ยังโดนอุตสาหกรรมน้ำหลอกเรื่องน้ำสกัดเย็น ผู้ป่วยเบาหวานห้ามดื่มน้ำผลไม้ เด็ดขาดถ้าคุณอยากหาย เพื่อนๆอยากหายจากเบาหวาน เพื่อนๆต้องดื่มน้ำชาเขียวหรือน้ำแร่ apple cider vinegar ก่อนมื้ออาหารผสมกับน้ำเริ่มที่ 1 ช้อนชากับน้ำประมาณ 2-300 ซีซีดื่มก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะแล้วคุณจะคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น หรือถ้าคุณแบบโอ๊กไม่ไหวไปดื่มแล้วมันเปรี้ยวมากนะครับหาเป็นสารสกัดเอา ใครอยากได้สูตรพิมพ์ว่า ACV สูตรผักพิชิตเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด ลดพุงแบบโคตรไวฟื้นฟูตับอ่อน คือกินผักที่มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดแทนผักหัว อย่างเช่น เพื่อนๆเป็นคนที่ติดกินข้าวโพดเปลี่ยนไปกินผักใบฟักทองยังดีกว่า แต่ผักบางชนิดมีงานวิจัยช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ แต่เขาเป็นแค่ผักนะเขาไม่ใช่ยา นั่นก็คือผักเชียงดา หมอมีสวนเชียงดาปลอดสารที่ผมนำมาอัดเป็นเม็ดให้กับเพื่อนๆที่หาเชียงดาไม่ได้ ผมเองก็กินเอง ผมไม่ได้ต้องการลดน้ำตาลในเลือดนะ แต่เชียงดามันก็เหมือนกินผักอัดเม็ดนะครับ มันเป็นผักที่หายากปลูกได้เฉพาะในภาคเหนือ มีรสชาติค่อนข้างขม แต่เขามีสารโคตรเด็ดครับ เป็นสารที่ช่วยลดน้ำตาล ทั้งในคนและในสัตว์ทดลอง ใครอยากดูสูตรเชียงดา อยากได้เชียงดาปลอดสาร พิมพ์ว่าเชียงดานะครับ อยากหายจากเบาหวาน อยากยุบ 10 กิโล อยากไตดี อยากไขมันดี ต้องกินไขมันดีจากพืชให้มากกว่าสัตว์ไขมันจากพืชมีจากไหนบ้างอะโวคาโดไปกินกันวันละ 1 ลูก 2 คนที่เป็นวัยทองห้ามขาดเด็ดขาดเลยนะเมล็ดโกโก้แท้ หรือว่า cacao nib ออร์แกนิกเท่านั้นมันเป็นสุดยอดอาหารจากเปรู ซึ่งมันมีไขมันดี แล้วมันมีสารต้านแก่ชื่อว่าฟลาโวนอลมีเกลือแร่แมกนีเซียม และมีโพ โพลีฟีนอลเป็นสารพฤกษาเคมีที่จะช่วยลดความอักเสบในหลอดเลือดคุณได้ cacao ผงและ cacao nib กินกับน้ำร้อนก็ได้ กินกับน้ำเย็นก็ดี กินกับโยเกิร์ตก็อร่อย กินวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะ กินแทนขนม ใครไม่รู้จักพิมพ์ว่า cacao nib เบาหวานหายพุงยุบกระดูกแข็งแรงไตดีนอนหลับดี ให้ทำสิ่งนี้ทุกเช้าครับ ตื่นนอนมาดื่มน้ำแร่ตามที่หมอบอก ดื่มชาเขียวแล้วไปเดินออกกำลังกาย แต่เดินออกกำลังกายในที่นี้นะ คุณต้องไปเดินแบบให้มีแสงโดนเหมือนเนี่ยเหมือนมีไฟส่องผมเนี่ยแต่ขอเป็นแสงแดดนะครับ คุณจะได้วิตามินดีจากแสงแดด คุณจะได้เผาผลาญน้ำตาลตั้งแต่เช้า คุณจะได้ลดระดับน้ำตาลในเลือดที่คุณได้รับมาตั้งแต่มื้อเย็น ผู้ป่วยเบาหวานส่วนใหญ่เวลาตื่นเช้ามาน้ำตาลในเลือดจะสูง ดังนั้นคุณออกไปเดินรับแดดดื่มน้ำแร่ดื่มชาเขียวของหมอยังไม่ต้องกินอะไรนะ ไปเดินเบาๆสัก 20-30 นาที แล้วคุณจะได้วิตามินดี3จากธรรมชาติ แล้วน้ำตาลในเลือดคุณจะลดลง แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นอีกก็คือไป weight training bodyweight แล้วเบาหวานคุณจะดีขึ้น จะนอนหลับดีขึ้น เพราะระบบนาฬิกาชีวิตคุณมันจะ sync กันดี ใครยังไม่มีสูตรพิมพ์วิตามินดี ผู้ป่วยเบาหวานอยากน้ำตาลดีขึ้น อยากผอมแล้วอยากความดันลด อยากชะลอไตเสื่อมให้ทำสิ่งนี้สิ่งเดียวก็คือการกินเป็นช่วงเวลา หรือการกินอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆเขาเรียกว่า IF นั่นเอง ฝึกทำ IF ทุกคนเลยนะ ไม่ใช่แค่คนที่เป็นเบาหวาน ทุกคนที่อยากอายุยืนทำ IF ได้ แต่ไม่ต้องโหดเอาแบบชิลๆง่ายๆ หิวกินอิ่มหยุดกินแค่นั้นสุขภาพดีแน่นอน ถ้าคุณหิวจริงๆ ระหว่างมื้อ ดื่มโปรตีน shake ที่มาจากพืชนะดังนั้นทำ IF ระหว่างมื้ออดได้อด ถ้าจะกินกินถั่วธัญพืชที่ไม่ขัดสี หรือเป็นโปรตีนพืชที่กากใยสูง พิมพ์ว่าโปรตีนพืช อยากหายเบาหวานลด 10 โลชะลอไตเสื่อมไม่ต้องถูกตัดแขนตัดขา นอนให้ดี หลายคนไม่ได้มองการนอน หลายคนมุ่งแต่กินมุ่งแต่ออกกำลังกาย แต่หลายคนที่เป็นเบาหวานไม่ให้สำคัญกับการนอน เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการนอนที่ดีอินซูลินคุณจะดื้อน้อยลง แต่การนอนที่ไม่ดีคือนอนเกินเที่ยงคืนน้ำตาลจะคุมยากมากๆ ดังนั้นเรื่องเบาหวานเรื่องไขมันในเลือด และเรื่องความดันนะครับมันเกี่ยวลิงก์กันหมดเลย ก็คือการนอนคุณนอนไม่ดีน้ำตาลคุมยากมะเร็งชอบใครหลับยากหมอแนะนำแบบนี้แล้วคุณต้องฝึกนั่งสมาธินั่งสมาธิ 478 ฝึกลมหายใจ 2 ให้ใส่แว่นตัดแสงสีฟ้า มันจะช่วยกรองแสงสีฟ้าทำให้คุณหลับได้ดีขึ้น ลึกขึ้นเมลาโทนินหลั่งตามเวลาที่มันควรจะหลั่งขอดูสูตรแว่นของหมอได้ พิมพ์ว่าแว่นตานะครับใครที่ชอบฟังหมอชอบเรียนจากหมอ ผมแนะนำใครอยากลุยอยากเรียนลึกกว่านี้อีก อยากมีสไลด์อยากเหมือนเรียนแบบเปิดห้องเรียนมาลุยด้วยกันใน VIP Club ใน IF Masterclass และใน Six Pack Doctor Masterclass ที่มีนักเรียนหลายร้อยคนที่เปลี่ยนชีวิตเป็นกลุ่มเรียน Facebook กลุ่มปิดที่ผมสอนไว้หลาย 10 ชั่วโมง มีสไลด์ มีสูตรอาหาร มีครอบครัวดีๆ สามารถโพสต์คำถามปรึกษาผลเลือดถามตรงถึงหมอโอ๊คได้เลย ใครไม่อยากลองผิดลองถูก ใครอยากได้สูตรอาหาร แล้วก็ที่สำคัญคือผมสอนในนั้นเป็น 10 10 บท ลง 1 ได้ 2 พิมพ์ว่าสนใจ VIP นะครับ คุณนัทชุดานัตตี้ที่มา confirm ให้นะ บอกว่าเป็นเบาหวานมา 11 ปี ไม่เคยลดได้เลย แต่พอดูหมอมาเริ่มทำตามหมอมาได้เดือนกว่า จากน้ำตาลในเลือด 280 บวก ตอนนี้เหลือ 140 150 สุดยอดนะครับ ดีขึ้นได้หายได้แน่นอน คุณอุมาพรบอกลดไป 5 กิโลโคตรแจ่มหมอมีสูตรอาหารต้นสาย 3 เหรียญนะครับ เหรียญทองกินให้มากที่สุด เหรียญเงินกินพอดีพอดี เหรียญทองแดงหรือสีแดงคือต้องห้ามกินให้น้อยที่สุด ใครอยากได้สูตร 3 เหรียญนี้ พิมพ์ว่าลดไขมัน